สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้พาทุกๆท่านนะครับ มาส่งงานนะครับรถ เพชรสังนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่านะครับรถคันนี้นะครับ เราไม่ได้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คันนี้เป็นงานของ ช่างบูลนะครับ อู่ทรัพย์สมบูรณ์นะครับ ทำสีเก็บสีนะครับ ภายนอกใหม่หมดนะครับ แล้วก็ ทำสปอยเลอร์หลังคานะครับ ซ่อมแซมส่วนที่ พังทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ที่อยากจะไลฟ์สดคันนี้นะครับ ก็อยากจะระลึกถึงนะครับ อู่ทรัพย์สมบูรณ์นะครับ หรือช่างบูรณ์นะครับ ว่าจริงแล้วตอนที่ช่างบูรณ์ยังอยู่นะครับ คันนี้ ก็จะไปตรงกับรุ่นของผมก็ น่าจะเป็น อ่า เรียกสกอร์เปียนคิงนะครับ น่าไปตรงกับพีกษัตริย์นะครับอ่านะครับ ซึ่งเป็นงานไบเทคบางนานะครับ อันนี้ก็เป็นฝีมือของช่างบูรณ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็สนุกมากนะครับ จะมีงานไบเทคนะครับทำรถบัสไป โชว์กันนะครับ ก็หลักๆนะครับ ในงานนั้นก็จะมีช่างบูรณ์นะครับ อู่ทรัพย์สมบูรณ์กับผมนะครับ ที่ทำรถแข่งกัน แต่ว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกันนะครับ แข่งกันก็แข่งกัน คนละแนวนะครับ ก็เน้นความสวยงามไม่แข่งกันนะครับ ที่เป็นฝีมือของเขานะครับ ผมก็เอามา ตกแต่งใหม่นะครับ เอามาฟื้นใหม่นะครับ มาฟื้น ให้มันกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งช่างบูลก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่มีฝีมือนะครับ ในการทำรถบัสนะครับ ก็มีพี่ออสคณายนนะครับ ซึ่งผมยอมรับนะครับสองคนนี้นะครับ มันทำให้เรารู้สึกคึกคักนะครับ เวลาเราทำรถเนี่ยครับ ก็มีคน มีก็เรียกมีตัวเปรียบอะครับ ซึ่งตอนนี้คนที่ออกแบบรถนะครับ ที่เป็นอู่ที่ออกแบบรถนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับแต่ก็เหลือผมแค่เพียงคนเดียวนะครับ อ่าแต่ตอนนั้นนะครับ เราทำกันนะครับ ผมทำขากระจกสปอร์เปียนนะครับ ยังบูก็ทำขากระจกตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ พี่ออสคณายศก็ทำขางวงช้างออกมาข้างหนึ่งนะครับ อ่าก็คือที่มาของ ประมาณสักสิบปีที่แล้วนะครับ แต่นี้ทำมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ เป็นสแกนเนียแท้นะครับ เป็นสแกนเนียห้างนะครับ อันนี้เอามาเก็บงานสีนะครับ ก็ทำสปอยเลอร์ข้างบนเฉยๆนะครับ เก็บงานสีรอบคันนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ รูปทรงก็ยังล้ำสมัยอยู่ นะครับ เหมือนเดิมครับ ของช่างบูนะครับ อยู่ได้ยาวนะครับ นี่ใช้สีเขียวตองนะครับ นี่เรามาดูนะครับว่า สรุปก็คืออันนี้มาเปลี่ยนกระจกนะครับ แล้วก็มีทำสปอยเลอร์หน้านะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับ ซึ่งค่อนข้างทำยากนะครับ เพราะว่าท้ายมันโค้งนะครับ เขียวตัวนี้สวยมากนะครับ รถแห่ท่านใดอยากจะลองก็ได้นะครับ ประมาณ มันมันโค้งครับค่อนข้างทำยากนะครับ ก็ ก็มาแล้วก็แถมกันซะหน่อยนะครับ นะครับอันนี้รถคันนี้เคลมประกันนะครับ เคลมประกันคือ เขาเคลมเป็นจุดๆนะครับทีนี้ผมทำไม่ได้ครับจุดๆมันเป็นดวงเป็นด่างนะครับก็เลย พ่นใหม่ทั้งผืนนะครับแล้วก็เคลือบใหม่ทั้งคันนะครับ นี่ก็งานที่เรา ทำแถมไปให้นะครับอ่านี่ครับ พวกกันตกต่างๆนะครับ พักพวกกันนะครับตามบันไดอย่างเงี้ยครับ ภายในเขานะครับเป็นภายในเดิมๆเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับก็ตรงนี้ครับก็ใส่ใส่ป้ายครับทำโต๊ะมันผุก็ทำแถมไปให้นะครับ นะครับป้ายตามประตูต่างๆนะครับ ช่วยๆกันครับ ไม่ได้เอากำไรกัน นะครับอันนี้ถ้าหาถ้าทำก็หลายตังค์ครับถ้าทำก็หลายตังค์นะครับแต่ว่าก็มาทำแล้วรถแล้วก็อยากให้มันสวยๆงามๆนะครับนี่ของแถมเล็กน้อยจากพวกเรานะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ อันนี้เป็นเจ้าของรถนะครับที่นะครับ ที่เจเรเพชรสังนะครับก็ คันนี้เป็นสแกนเนียแท้ๆเลยนะครับออกห้าง นะครับ นะครับนี่ อันนี้เป็นของแท้ทั้งคันครับ ไม่ใช่รถประกอบนะครับ ก็ นี่ครับ คันนี้แชสซี ไม่รวม body นะครับ แชสซีอย่างเดียวก็เกือบห้าล้านนะครับ แล้วมาทำ body อีกประมาณสองล้านกว่านะครับ คันนี้สมัยนั้นก็มีเจ็ดเจ็ดเกือบแปดล้านนะครับ สิบปีที่แล้วนะครับ คันนี้ก็มีเกือบแปดล้านบาทนะครับ ก็สแกนเนียก็มีราคานะครับบ้านเรานิยมนะครับ โอเคคันนี้ไม่มีอะไรให้ดูมากครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับมาตกแต่ง ทำหมวกหลังคามาแต่งท้ายหลังอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาแต่งมุมหน้านิดๆหน่อยๆนะครับ มีสปอยเลอร์บนนะครับแล้วก็ นะครับก็มีแต่งมุม หน้าซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ ทำมุมรับลมอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดูเฉียวขึ้นนะครับ แล้วก็พวกขากระจกนะครับมันเป็นไฟเบอร์นะครับ มันผุนะครับก็ เอามาซ่อมแซมใหม่จนแข็งแรงนะครับ ขาหมวกนะครับผุนะครับก็ซ่อมแซมใหม่หมดนะครับ จนใช้งานได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์สดนะครับ ว่าเป็นรถซ่อมสีเดี๋ยวเดี๋ยว คนที่ติดตามในรถบัสว่าทำไมผมไม่ไลฟ์สดรถบัสเลยครับรถบัสมันทำออกมาหนึ่งคันมันจะใช้เวลานะครับรถแห่มันทำแป๊บเดียวนะครับ ก็เลยไลฟ์สดรถแห่มากกว่ารถบัสนะครับ รถห้างรวมตัวถังตกเท่าไหร่ก็เท่าเดิมแหละครับ ราคาเชสซีเท่าเดิมราคา body เท่าเดิมครับก็ราคาเท่าเดิมนะครับ แต่ตอนนี้รถคนต่อรถ บัสนะครับใหม่จะมีน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็เนื่องจากพิษโควิดก็ไปเอารถเดิมนะครับมาปรับปรุงกันนะครับเพราะว่าผู้ประกอบการยังบางท่านยังไม่ค่อยฟื้นนะครับ ยังไม่ค่อยฟื้นนะครับรถมีก็รถบัสมีต่อไหมก็มีครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถหกล้อนะครับ รถสองชั้นเนี่ยก็มีน้อยครับน้อยมากตอนนี้ครับ อีกอย่างมันต่อได้สี่เมตรด้วยครับรถก็เตี้ยลงมานะครับแล้วก็อีกอย่างก็ มันไม่ผ่านมาตรฐานครับต่อไปแล้วก็ไม่ผ่านมาตรฐานก็เท่ากับต่อไม่ได้แล้วครับ ตัวถังก็ล้านแปดสองล้านครับแอร์สี่แสนถึงเจ็ดแสนนะครับแท็กซี่สี่ล้านถึงห้าล้านนะครับ ดาวท็อปหมดทุกอย่างก็มีแปดล้านอัพนะครับ อันนี้ก็คือรถบัสนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะจบการไลฟ์สด ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่า อ่ามันไม่มีอะไรจะดูมากมายนะครับ เก็บสีใหม่นะครับแล้วก็ทำสปอยเลอร์ใหม่แค่นั้นเองครับข้างบนนะครับ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าเราก็จะพยายามนะครับ ทำงานให้เร็วขึ้นนะครับคุณภาพงานให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับอ่า อ่าต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่เอารถมาให้ทำ จำนวนมากจริงๆครับจำนวนมากแต่ก็ ทำให้ทุกท่านเลยนะครับตามซอกตามมุมผมทำให้ทุกคันเลยครับมาถึงทำให้หมดนะครับ มาจอดไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์นะผมทำให้หมดเลยครับ ขอให้มันมีสถานที่นะครับนี่รถก็ออกไปแล้วก็เดี๋ยวก็เอารถพัดลมออกอีกสองคันก็จะ อาทิตย์หน้าจะส่งรถอีกสองคันนะครับก็จะว่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ